เมื่อวานนะครับพูดเรื่องของวิตามินดีว่ามันสามารถช่วยลดอาการของภูมิแพ้ได้นะครับ ก็มีคำถามถามมาว่าวิตามิน ดี สอง กับวิตามิน ดี สาม นี่ต่างกันยังไงนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับวิตามินดีในร่างกายเราเนี่ยก็จะมี ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม นะครับ ดี สอง เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากพืชจากอาหารนะครับ แล้ว ดี สาม เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากแสงแดดนะที่มาโดนที่ผิวหนังเรานะครับปกติแล้วหมอจะชอบให้วิตามิน ดี สาม นะครับ เพราะว่ามันเป็นฟอร์มที่มัน active มากกว่า แล้วก็มันเป็นฟอร์มที่สามารถเพิ่มระดับของวิตามินดีในเลือดเนี่ยได้ดีกว่านะครับ แล้วก็มีคำถามถามมาว่าเอากินปริมาณเท่าไหร่ดี เด็กเล็กๆกินได้ไหมนะครับ ก็ในเด็กทานได้ถ้าขาดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวิตามินดีเนี่ยต้องตรวจเลือดดูก่อนว่ามันต่ำมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้ามันต่ำมากๆเลยเนี่ยก็ต้องให้โดสสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวหมอเนี่ยหมอทานวันละ ห้าพัน unit นะครับ ก็ทานมา สองสาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็